ชายคนนี้จากอนาคตการสูญเสียศีรษะของตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ และมันเกิดขึ้นที่ศีรษะโดยไม่มีลำตัว กระตือรือร้นที่จะแสดงความปรารถนาที่จะเข้ากับเขา แต่ผู้ชายไม่สนใจ ไม่สนใจเลย ใครจะรู้หลังจากที่เขาปฏิเสธ แม้แต่การเดินขั้นพื้นฐานที่สุดก็กลายเป็นเรื่องยาก ไม่สามารถบอกทิศทางได้อย่างชัดเจน ถูกบังคับให้ทำอะไรไม่ถูก เขาจะต้องทำงานกับสมองนี้สักพัก ร่วมกันค้นหาศีรษะที่หายไปของตนเอง ปรากฏว่าไปไม่ไกลนัก เด็กๆเตะบอลขวางทางของพวกเขา ผู้ชายเพียงแค่ใช้ความสามารถของมนุษย์ และหัวแยกจากกัน เด็กๆตกใจและวิ่งหนีเมื่อเห็นรูปร่าง รีบกลับบ้านไปหาแม่ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาพบรถจักรยานไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งาน เพิ่งจะนั่งบนที่นั่ง เจ้าของรถปรีเข้ามาชกต่อยอย่างดุเดือด ยังดีที่พี่ใหญ่มีศิลปะการต่อสู้ทำให้เจ้าของรถล้มลงกับพื้นเพียงไม่กี่ครั้ง จากนั้นทั้งสองก็ขี่จักรยานไฟฟ้าออกไป สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ส่วนหัวของผู้ชายนั้นจริง ๆ แล้วผู้หญิงคนหนึ่งมารับกลับบ้าน เธอบุตรชายคิดว่ามันแปลกใหม่ของเล่น หยิบขึ้นมาดูกลายเป็นหัวคนจริง ด้วยความตกใจจึงโยนลงมากองกับพื้นในที่เกิดเหตุ ผู้หญิงเลือกขึ้นมาแล้วดู คิดว่าเป็นแค่ของเล่นเล่นตลกที่น่ากลัว ง่ายต่อการห่อหุ้มด้วยเทปกาวสีดำ เตรียมนำไปทิ้งในถังขยะริมถนน ใครจะรู้ว่าเธอเดินไปที่ถนน ผู้ชายก็ขับรถขวางทาง คนแสดงกายกรรมอีกครั้งแล้วหัวแยกในที่เกิดเหตุ ตะลึงผู้หญิงตะลึง เขาเก็บหัวของเขาอย่างใจเย็น ติดตั้งใหม่อย่างถูกต้อง ยังสุภาพขอบคุณอีกฝ่ายที่ดูแล ในที่สุดเขาก็ขี่จักรยานไฟฟ้าที่รักกับพี่หัว กลับสู่โลกที่ควรจะเป็นของตัวเอง